สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเจาะใจคืนนี้มาเจอท่านผู้ชมในท่ามกลางสถานการณ์น้ำที่ยังคงจะใช้คำว่ายังคงท่วมอยู่ก็ได้เพียงแต่ว่าในปลายปีที่แล้วนั้นก็ท่วมภาคเหนือกับภาคกลางมาถึงปีนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวแบบนี้อยู่แต่เปลี่ยนไปอยู่ที่ภาคใต้นะครับ ท่านผู้ชมคงยังจำกันได้นะครับว่าตอนที่เราอยู่ในสภาพของน้ำท่วมเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไรและเราอยากได้ได้อะไรแน่นอนมนุษย์ทุกคนก็ต้องอยากได้รับความปลอดภัยอยากได้รับการดูแลว่าทรัพย์สินของฉันบ้านของฉันจะต้องได้รับความปลอดภัยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังจากสื่อก็คือ หนึ่ง ข้อมูลที่รวดเร็ว ขอให้บอกฉันก่อนล่วงหน้าฉันจะได้เตรียมตัวทันย้ายทันหรือป้องกันตัวทันสองก็คือความแม่นยำบอกหน่อยว่าบ้านผมอยู่ตรงนี้จะสูงแค่ไหนจะแค่เข่าหรือแค่เอวจะได้การได้ถูก ในท่ามกลางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มีบุคคลท่านหนึ่งเป็นนักวิชาการที่เราคอยติดตามการคาดการณ์ของท่านมาโดยตลอดแล้วก็กลายเป็นแฟนรายการของท่านไปในที่สุดเป็นแขกรับเชิญของรายการเจาะใจมาหลายครั้งครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ต้อนรับท่านครับรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิตครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ดีใจที่ได้ต้อนรับอาจารย์นะฮะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ต้อนรับในแง่ว่าเรามาคุยเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียว
ครับยินดีครับ ครับ
วันนี้เราอยากจะเจาะใจเรื่องราวของนักวิชาการที่สนใจ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของความเป็นไปของโลก
ครับ ครับ
ที่
ยินดี
ตอนนี้เราเชื่อแล้วว่ามันเกี่ยวกับเราแน่ๆใกล้ตัวเข้ามาแล้วนะฮะ
ครับใกล้ตัวเข้ามาแล้วนะฮะครับครับผมครับ
อาจารย์ตอนนี้ยังคงรายงานและก็คาดการณ์สถานการณ์อยู่ไหมครับตอนนี้ณวันที่เราบันทึกรายการ
ครับ ครับก็ยังยังคงอยู่ฮะแต่ว่าไม่ได้ถี่ถึงขนาดเมื่อก่อนนะฮะ
ฮะ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ภาคใต้นะฮะก็คือรายงานทุกๆสัปดาห์นะฮะ
ใช่ ครับ
แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะรายงานอย่างนี้ครับ
ครับจะถามแบบนี้ครับในฐานะอาจารย์อันนี้ถามแบบสมมุติอาจารย์เป็นอาจารย์ใบ้หวย
ครับ ครับครับ
เกิดมันแม่นมาแล้วเนี่ยมันกดดันไหมครับว่างวดหน้าต้องแม่นอีก
ครับ ครับอันนี้ไม่ไม่เป็นแรงกดดันเลยนะฮะเพราะว่าเราก็พยายามจะอธิบายให้เห็นว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยการคาดการณ์ก็มีความไม่แน่นอนอยู่ในตัว
ครับ
นะฮะอะไรที่คาดการณ์ไม่ได้นะฮะก็ต้องบอกประชาชนตรงๆนะฮะบอกว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไร
อืม ฮะ ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์จะอธิบาย
ครับ
นะครับไม่ใช่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ
ฮะ อย่างที่สองอาจารย์มีกั๊กไหมครับว่าถ้าบอกไปแล้วสมมติสิ่งที่อาจารย์คาดการณ์เนี่ย
ครับ
มันคือบ้านผมเลย
ครับเข้าใจ
บอกไปแล้วเดี๋ยวดูจะตกใจมากเดี๋ยวแถวนั้นจะแย่อะไรอย่างนี้อาจารย์ต้องระวังตรงนั้นด้วยไหมฮะ
อ๋อไม่ฮะไม่มีระวังฮะเราบอกเลยว่าขณะนี้เป็นสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะ
ฮะ
เอ่อเราไม่บอกอย่างเดียวเราก็ให้ข้อแนะนำด้วยนะว่าเราควรจะทำอย่างไร
อ๋อ ฮะ
นะอันนี้คือหัวใจนะฮะต้องสื่อสารความจริงกับประชาชนอันนี้สื่อสารครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
และก็อย่างที่เขาว่าครับเจ้าตัวดูแลคนอื่นแต่บ้านตัวเองก็อันนี้เป็นที่รู้อยู่แล้วอาจารย์อยู่เมืองเอกนะฮะ
ครับ ใช่ครับครับครับ
ท่วมสูงอ่ะสองสองเมตรกว่า
สูง สองเมตรกว่าใช่ครับ
นะฮะตอนนี้ถึงไหนแล้วครับบ้านอาจารย์
ครับ ก็เหลือซ่อมแซมนะฮะก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมอะไรนะตอนนี้ก็
ไม่ซ่อมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกหรือว่าอะไรฮะ
อ่ะก็ ก็เรื่องเรื่องของตกแต่งเรื่องอะไรนี่ก็คงต้องเอาไว้ก่อนแน่นอนนะฮะความมีความเสี่ยงสูงอาจจะมาอีกนะ
ครับ จริงเหรออาจารย์
เราก็ต้อง ครับเพราะว่า
ไม่บ้านผมที่จะได้เอากระสอบเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาออกอะไรเงี้ยเอาออกหรือไม่ออกดีฮะ
ฮะก็คง ก็ก็คงจะรวบรวมไว้นะฮะอะไรที่เกะกะก็แน่นอนก็เปิดทางแล้วรวบรวมไว้คงไม่ต้องเอาไปทิ้ง
อ่า อย่าเพิ่งเอาไปทิ้ง
ถูกต้องครับใช่ใช่ต้องเอาไปทิ้งครับเพราะอย่างนี้ตัวเองก็คงต้องปกป้องตัวเองก่อนนะฮะด้วยสูงทรายอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้
อ๋อ ครับงั้นเดี๋ยวเนื้อหาในรายการ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์มาเล่าให้ฟังว่าตกลงเราจะมีเอากระสอบมาเพิ่มไหมหรือว่าของเดิมจะทิ้งตอนปีนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวอยู่ในรายการด้วย
อ่าฮะปีปีนี้จะเป็นยังไงใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับ
รวมทั้งเราอาจารย์เป็นหนึ่งในนักวิชาการหลายท่านนะครับที่จะอยู่ในรายการพิเศษที่เป็นเรียกว่าการฟังกันสดๆเสวนาสดๆนะครับชื่อว่าพลิกชะตาฝ่าวิกฤตนะครับ
ครับ
เจ เอส แอล จัดขึ้นวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับมีอาจารย์เสรีและมีคุณวิกรมมีอาจารย์ช้างคุณทศพรศรีตุลาก็ไปติดตามชมกันได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดอีกทีว่าเป็นอย่างไรงั้นพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าเรากลับมาฟังเรื่องราวของบุคคลที่ให้ความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติซึ่งวันนี้เกี่ยวข้องกับเราอาชีพนี้อาจจะเป็นอาชีพที่สำคัญอย่างยิ่งและมีคนอยากทำงานอย่างนี้เยอะๆมากกว่านี้ในอนาคตนะฮะจะใช้คำว่าอะไรนักวิชาการ
ครับมาเลยครับ ครับ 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 ใช่ฮะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญอะไรก็นะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือภัยพิบัติ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ อาจารย์สนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยไหมเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรเงี้ย
ทุกคนเวลาจบมานะฮะความใฝ่ฝันอันดับแรกคือต้องการจะจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการขนาดใหญ่ไปเป็นผู้บุกเบิกเลยตอนนั้นนะฮะไปสร้างอุโมงค์ผันน้ำ
ทำได้สักพักหนึ่ง
นะสักพักหนึ่ง
ได้รับการเชิญตัวโดยบุคคลลึกลับเอาไปขังไว้ในป่าเอาไปกี่คนฮะ
ไป ไปนะ อ่าผมไปคนเดียว
ที่อาจารย์เล่ามาเขาเรียกว่าอาจารย์ถูกจับเรียกค่าไถ่
ความที่ชอบเรื่องน้ำก็เลยมากขึ้นมากขึ้น
อืม
นะก็เลย คิดว่ามาเรียนโทต่อละก็ไปเรียนโทต่อก็เรื่องน้ำ
ครับ
แล้วก็เอกก็ไปที่ญี่ปุ่น
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ได้อะไรมาจากญี่ปุ่นบ้าง พอกลับมาแล้วเป็นไงฮะอาจารย์ได้งานอย่างที่คิดไหมครับ ตั้งห้องปฏิบัติการด้วยทุนตัวเอง
ครับช่วงแรกเราทุนตัวเองหมด
สร้างหน่วยงานด้วยทุนตัวเองที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เลย
ใช่ใช่ครับ ครับเรื่องภัยพิบัติฮะเราจะเน้นภัยพิบัติใช่ครับถ้าเราไม่มีความพร้อมไม่มีข้อมูลเนี่ย
ภัยพิบัติเลย ครับ
มันเสียหาย
อะไรคือแรงบันดาลใจของการทำงานด้านภัยพิบัติของรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิต ติดตามได้ในช่วงหน้าสำหรับตอนนี้พบกับเจาะใจนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมกับ เอส ซี จี กันก่อนครับ